เรื่องมัฏฐกุณฑลีเทพบุตร เรื่องนี้น่าสนใจมากนะคะ เป็นเรื่องของ คนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ แต่ตอนที่จะตายไปแล้วเนี่ย ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าขึ้นมา ก็ทำให้เกิดไปบนสวรรค์ เดี๋ยวมาฟังเรื่องนี้กันนะคะ ว่ามีเล่าไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ท่านมัฏฐกุณฑลีเทพบุตร เดิมท่านเป็นลูกชายของพราหมณ์ที่มีความร่ำรวย แต่ทว่าตระกูลของพราหมณ์ตระกูลนี้ไม่เคารพพระพุทธศาสนา เขามีศาสนาพราหมณ์เป็นที่เคารพอยู่แล้ว ต่อมาลูกชายของพราหมณ์ที่ชื่อว่ามัฏฐกุณฑลีป่วยมาก พ่อกับแม่จะหาหมอรักษาก็เสียดายเงิน จึงไปถามหมอว่าโรคผอมเหลืองของลูกชายใช้ยาอะไรรักษา หมอก็บอกยากลางบ้าน คือยาที่ชาวบ้านจัดมารักษาโรคกันเอง โดยที่ไม่มีหมอตรวจอาการของโรคเสียก่อน เป็นยาที่ไม่ตรงกับโรค อาการของลูกชายก็ป่วยมากขึ้นจนยกแขนยกขาไม่ไหว พ่อกับแม่จึงเอาลูกชายมานอนที่ระเบียงเรือนด้วยเกรงว่าบรรดาญาติถ้าได้ข่าวอาการป่วยของลูกจะมาเยี่ยม เมื่อนอนอยู่ในห้องที่ประดับประดาด้วยของมีค่ามาก เห็นแล้วเกิดชอบใจก็จะพากันขอ แกขี้เหนียวขนาดนั้น ฝ่ายลูกชายเมื่ออาการป่วยมากขึ้น เห็นว่าพ่อกับแม่ไม่ได้เป็นที่พึ่งแน่นอน วงเล็บ ตามปกติเขาไม่เคยเคารพพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ เมื่อทุกขเวทนามากขึ้นหมดที่พึ่งก็นึกถึงพระพุทธเจ้า โดยเขาคิดว่าชาวบ้านเขาลือกันว่า พระสมณโคดมมีเมตตาสูงใจดี สงเคราะห์ไม่ว่าใคร ใครมีทุกข์ท่านสงเคราะห์ทุกคน เธอนอนนึกถึงพระพุทธเจ้าขอให้พระพุทธเจ้ามาช่วยรักษาให้หายจากโรค ด้วยอารมณ์คิดจะให้ท่านรักษาโรค ไม่ได้คิดกราบไหว้เหมือนพวกเรา ในขณะนั้นเขาก็ถึงคราวตาย เขาก็ตายตามวาระที่ความตายเข้ามาถึง เมื่อจิตออกจากร่าง ด้วยเดชะบารมีพระพุทธเจ้าที่เขาคิดถึงท่าน โดยอยากให้ท่านมารักษาโรค ก็บันดาลให้เขาไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ มีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวาร มีต่างหูเกลี้ยงเป็นเครื่องประดับ จึงมีนามบนสวรรค์ว่า มัฏฐกุณฑลีเทพบุตร ต่อมาพราหมณ์ผู้เป็นพ่อเขาก็คิดถึงลูก เพราะมีลูกคนเดียว แต่เธอก็มาตายเสียตั้งแต่วัยหนุ่มรุ่นๆ พ่อเขาอยากให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ ทุกวันเขาไปที่หลุมฝังศพ ยืนอ้อนวอนขอให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ ในที่สุดลูกชายซึ่งเป็นเทวดาก็แสดงตนปรากฏขึ้น บอกให้พ่อทราบว่าเวลานี้เธอไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานที่อยู่เป็นทองคำ มีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวาร ที่ไปเป็นเทวดาได้เพราะอาศัยนึกถึงพระสมณโคดมให้มาช่วยให้หายป่วย มือก็ยกขึ้นไหว้ไม่ได้ บาตรก็ไม่เคยใส่ เทศน์ที่พระสมณโคดมเทศน์ก็ไม่เคยฟัง อาศัยที่นึกถึงชื่อพระองค์อย่างเดียวเป็นเหตุให้ไปเกิดเป็นเทวดาได้ และก็แนะนำพ่อว่าต่อไปจงถวายทานแก่พระสมณโคดม และพระของท่านจงฟังเทศน์ จงใส่บาตรพระ จะเป็นคนมีบุญมาก เมื่อตายจากความเป็นคนจะมีความสุขมากกว่าเธอ แล้วเธอก็แสดงตนเป็นเทวดาให้พ่อเห็น แล้วก็เหาะกลับวิมาน พ่อฟังแล้วเห็นแล้วก็มั่นใจในถ้อยคำที่เธอพูด ตั้งใจจะถวายทานแด่พระสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เมื่อกลับถึงบ้านจึงบอกให้ภรรยาทำอาหารมากๆ บอกว่าวันนี้จะถวายทานแก่พระสงฆ์ มีพระสมณโคดมเป็นประธาน เมื่อบอกภรรยาแล้วเขาก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่มหาวิหาร เมื่อไปถึงแทนที่จะแสดงความเคารพหรือกล่าวคำนิมนต์ กลับกล่าววาจาโอหังยืนอยู่ข้างหน้าแล้วถามว่า พระสมณโคดม คนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่าน ไม่เคยใส่บาตร ไม่เคยฟังเทศน์ เพียงนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียว ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าบนสวรรค์มีไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่า พราหมณ์ คนที่ไม่เคยใส่บาตร ไม่เคยยกมือไหว้ ไม่เคยฟังเทศน์จากเรา ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพัน แต่นับเป็นโกฏิๆ เมื่อตรัสดังนั้นแล้ว พระพุทธองค์จึงตรัสเรียกมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรให้มาพร้อมวิมาน เมื่อเธอมาแล้วลงจากวิมานถวายบังคมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเทศน์โปรด เมื่อฟังเทศน์จบ เธอก็บรรลุพระโสดาปัตติผล ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าโดยย่อก็ต้องการให้ทราบว่า มัฏฐกุณฑลีเทพบุตรเธอนึกถึงพระพุทธเจ้าในสมาธิที่เรียกว่าสมาธิเล็กน้อย คือมีเวลาประเดี๋ยวเดียว เหมือนกับท่านที่ฝึกกรรมฐานใหม่ๆ มีอารมณ์อยู่ในสมาธิไม่นาน แต่ทว่าท่านที่ปฏิบัติกรรมฐาน ถึงแม้ว่าจะมีสมาธิเล็กน้อย ท่านก็มีผลดีกว่ามัฏฐกุณฑลีเทพบุตร ทั้งนี้เพราะทุกท่านเคารพพระพุทธเจ้า เคยบูชาพระ เคยไหว้พระ เคยใส่บาตร เคยฟังเทศน์ และเจริญกรรมฐานด้วยความเคารพ จะมีอานิสงส์คือเป็นเทวดาที่มีทิพยสมบัติมากกว่ามากมาย เพียงท่านภาวนาว่า พุทโธ ก็มีผลมากกว่ามัฏฐกุณฑลีเทพบุตรมหาศาลแล้ว ขอให้ภูมิใจในความดีที่ท่านปฏิบัติแล้ว และตั้งใจทำแบบไม่เครียด และไม่ขี้เกียจเกินไป ท่านจะได้ดีภายในไม่ช้า ในมุมมองส่วนตัวของไบร์ทนะคะ ก็มองว่าเรื่องของมัฏฐกุณฑลีเทพบุตรเนี่ยก็เป็นเรื่องของจิตสุดท้ายเหมือนกันเนาะที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าจิตคนเราเนี่ยถ้าทำไม่ดีมาตลอดแต่จิตสุดท้ายดีแล้วจะไปไหน หรือว่าทำดีมาตลอดจิตสุดท้ายไม่ดีแล้วจะไปไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่เป็นตัวอย่างเหมือนกันนะคะ มัฏฐกุณฑลีเทพบุตรเนี่ย ต่อให้จิตสุดท้ายเขาดีเนาะได้ไปอยู่บนสวรรค์ แต่ใน สังสารวัฏ ของการเวียนว่ายตายเกิดในฐานะเทวดาเนี่ย เมื่อบุญหมดก็ยังคงต้องลงกลับมาใช้เวรกรรมในวัฏสงสาร คือเขาก็อาจจะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ได้ แม้ว่าเขาจะเคยเกิดเป็นเทวดาในภพชาติหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องของจิตสุดท้ายในความคิดไบร์ทนะคะ เขาก็ยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่เคยเคารพบูชาหรือไม่เคยทำดีมาเลย แต่จิตสุดท้ายแค่นึกถึงพระพุทธเจ้าก็ไปได้ดีเนี่ย มันก็จริง แต่ว่ามันก็เป็นแค่ภพชาติหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ต้องมาใช้เวรกรรมที่เคยก่อเอาไว้ตามเหตุของเวรและกรรมเนาะ ตราบใดที่ไม่ใช่ อริยบุคคลก็ยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ดีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการฝึกทรงอารมณ์ในสมาธินะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าอานิสงส์ของการเจริญภาวนาเนี่ยก็มีมากมายเหลือเกินนะคะ ก็เรื่องของอารมณ์ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยมีเหมือนมีไกด์ไลน์ได้ถูกทางเนาะว่าเฮ้ยควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในฐานะคนฝึกใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเรื่องของการฝึกทรงอารมณ์กันได้ต่อเลยค่ะ